นะครับขอแนะนำเรื่องการคำนวณ นะครับคุณลักษณะและอ่านคิดวิเคราะห์ต่อนิดนึงนะครับ ทีนี้ อย่างตัวอย่างนะครับนี่คือเด็กชั้นม.5 นะครับม.5 เพราะฉะนั้นการคำนวณเนี่ยอ่านคิดวิเคราะห์ นะครับเราควรคำนวณจากวิชาที่เขาเรียนมาทั้งหมด นะครับอย่างเช่นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตรงนี้นะครับ วิชาที่เขาเรียนมาทั้งหมดเนี่ย จะคลิกหนึ่งคนเนี่ยจะเห็นว่าวิชาที่โชว์ นะของเด็กม.5 ในเทอมที่2เนี่ย นะครับ ก็จะมี ทั้งหมดวิชาที่เขาเรียนมาทั้งหมดเนี่ย3ภาคเรียนแล้ว ถ้าเราคลิกแบบนี้นะครับ นะคลิกแบบนี้ปรากฏวิชา มีแค่นี้ นะครับก็ถือว่าการคำนวณของเรายังใช้ไม่ได้ นะครับเพราะว่าบางวิชาเนี่ยจะไม่โชว์ตรงนี้จะไม่โชว์ขึ้นมานะครับเราก็ต้องไปแก้ในหลักสูตรของชั้นของเราเนี่ย ตามสภาพจริงแล้วนะครับเด็กชั้นม.5 เนี่ยเรียนมา3เทอมแล้ววิชาที่จะคำนวณเนี่ยไม่ใช่มีอยู่เท่านี้ถูกไหมครับ ไม่ใช่มีอยู่เท่านี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้วิชาที่อยู่ตรงนี้มันมีจำนวนเยอะๆนะครับมีเท่ากับจำนวนที่เราเรียนไปทั้งหมด3ภาคเรียนนะครับ ตามตัวอย่างถ้าโชว์ลักษณะแค่นี้นะครับแสดงว่ายังมีวิชาอีกหลายวิชาที่ไม่ ได้คำนวณ ไม่ได้นำผลเนี่ยคือไม่ได้ตั้ง รายวิชา คือไม่ตั้งข้อมูลในรายวิชาเนี่ยว่าให้คำนวณ ว่าให้ใช้ผลคำนวณมันจึงไม่โชว์ออกมาทางนี้ เพราะฉะนั้นเราก็มีหน้าที่ไปปรับแก้นะครับถ้าทำให้ถูกต้องจริงเนี่ยเราต้องไปปรับแก้ในรายวิชาเนี่ยคลิกเลือกวิชาทั้งหมดให้มันโชว์ขึ้นมานะครับวิชาที่โชว์ในหน้าเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือวิชาที่อยู่ตรงนี้ นะทุกวิชาที่ต้องนำไปประเมินนะ ต้องทำเครื่องหมาย1 2 นะครับแล้วก็ 3 3เครื่องหมายตรงนี้ครับ
คุณน้ำเต็ม คุณน้ำเต็มแล้ว
มันถึงจะไปโชว์ นะแป๊บนึงลูก
ประเทศลูกหวังมันดา
เอาแล้วขึ้นไปก่อน
ขอบคุณ
นะมันถึงจะมาโชว์เพราะฉะนั้นเราเจ้าหน้าที่ทะเบียนนะครับก็มีหน้าที่ไปดูรายวิชาทั้งหมดหน่อยนะครับ วิชาไหนบ้างที่ไม่ เนี่ยอย่างเช่นวิชาเนี้ยครับ นะวิชานี้ ผลไม่โชว์แสดงว่านะครับ เราไม่ได้ทำเครื่องหมาย3ที่ตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นข้อบกพร่องของเราที่ยังแก้ไม่ได้สักทีนะครับเพราะว่าข้อมูลมันเยอะ นะครับในเรื่องของการทำข้อมูลเนี่ย นะครับเจ้าหน้าที่ทะเบียนก็ กับข้อมูลที่เยอะๆเนี่ยบางทีเราก็ใช้วิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป นะครับแต่ถ้ารุ่นใหม่ๆเข้ามาเนี่ยนะครับก็ควรจะดูตรงนี้นะครับแล้วก็ทำให้มัน ถูกต้องไป ตั้งแต่ตรงนี้นะครับก็คือ ในวิชานะครับก็ไปทำเครื่องหมายวิชาหลักและวิชาเพิ่มเติมนะครับทำเครื่องหมาย3ตรงนี้ให้หมดเลย นะครับยกเว้นเฉพาะวิชาที่มีปัญหาเท่านั้นเอง นะครับ มันถึงจะมาโชว์ตรงนี้เยอะนะถ้าเด็กม.5 แล้วโชว์แค่นี้แสดงว่านะครับข้อมูลของเรายังไม่สมบูรณ์แต่ถ้าเราจะใช้แก้ปัญหาไปก่อนนะครับไปทำคือของเก่าก็ทำเป็นมองไม่เห็นไปแล้วก็เริ่มตั้งแต่ของใหม่ก็ทำได้นะครับก็ลอง วางแผนจัดการเอานะครับ แล้วท่านถ้าทำต่อไปจะเจอปัญหาลักษณะแบบนี้เยอะนะครับก็ต้องแก้ปัญหาไปนะครับก็นี่คือเพิ่มเติมให้กับ อีกคลิปเมื่อสักครู่นี้ที่ลงไว้นะครับก็คือการ ประเมิน คุณลักษณะคลิปที่1นี่เป็นคลิปที่2เป็นคลิปที่เพิ่มเติมให้ครับ